สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจี๊ยบ Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยของชาวราศีธนู หรือลัคนาธนูนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเกี่ยวกับความรักของคุณ ก็จะมีความรักของคุณของเขาคนนั้น แล้วก็แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ แล้วก็จะจับไพ่เพิ่มเติมนะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าการทำนายอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนที่มีปัญหาความรักมากกว่าที่เข้ามาดูรับชมรับฟังนะ หรือไม่ก็คนที่ชอบเรื่องดวง ก็อาจจะเข้ามาดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์หรือว่าแนวทางเท่านั้นนะคะ แต่อย่าได้คิดมาก สถานการณ์ในภาพไพ่ก็อาจจะสลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก ถ้าชื่นชอบถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ หรือว่ากดกระดิ่งเอาไว้ก็ได้นะคะ จะได้เป็นกำลังใจต่อไปเรื่อยๆ หรือถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์มาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าความรักของคุณในช่วงแห่งความรักนี้ เดือนของความรักนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างวาเลนไทน์นี้นะคะ ไพ่ความรักของคุณนะในช่วงนี้ได้ The Sun เลยนะคะ4ถ้วย High Priestess 9ดาบแล้วก็3ไม้เท้านะ มองเหมือนจะดีเลยนะคะ มองว่าความรักในหลายคน มีทั้งทุกข์แล้วก็สุขปะปนกันไป ลักษณะเหมือนกับว่าความรักของคุณขึ้นขึ้นลงลงทรงตัวนะคะ แรกๆรักกันใหม่ๆ อะไรก็ดีไปหมดนะ อะไรก็สดใสไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าได้ไพ่ The Sun น่ะ แรกๆบางคนอาจจะเอาอกเอาใจ ดูแล take care กันไปอย่างดี ความรักสดใส แต่นานๆไปชักเริ่มเบื่อนะคะ เพราะว่ามี4ถ้วยเกิดขึ้นน่ะ ต่อให้คนรักของคุณเอาใจอย่างไงคุณก็ ไม่ค่อยถูกอกถูกใจ มีแต่ความเบื่อหน่ายเซ็งๆ หรือไม่ก็รำคาญใจนะคะ มองว่าในหลายคนอาจจะมีปัญหาความรักเกิดขึ้นก็ได้นะ แรกๆก็เหมือนกับว่าสุขสดใส แต่นานๆไปใจขื่นขมนะคะ เพราะว่า High Priestess แล้วก็9ดาบขึ้นน่ะ ก็ไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรนะ แต่มองว่าเครียดคิดมาก แล้วก็มีความกังวลใจนั่งกุมขมับเลยเห็นไหมภาพไพ่นะคะ นั่งกุมขมับเลยอ่ะ หาทางออกไม่ได้เครียด แล้วก็ High Priestess น่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ แต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ มักจะมีแต่คนที่เป็นเพศตรงข้ามที่ลักษณะมันก็ว่ามีเจ้าของแล้วเข้ามาชอบนะคะ บางคนอาจจะมีรักซ้อนหรือว่ามีความกังวลใจมีอะไรไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นก็ได้นะ บางคนอาจจะมีความระแวงคนรักก็ได้นะคะ หรือว่ามีอะไรที่ อาจจะทำให้คุณเสียใจในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่ากุ้มอกกุ้มใจมากเลยนะในช่วงนี้นะคะ มีอะไรที่คุณไม่สามารถพูดออกมาได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะระบายให้ใครฟังได้นะคะ ได้แต่เก็บคิดอยู่เพียงคนเดียวอะในช่วงนี้นะคะ แล้วก็มีความเบื่อหน่าย ถ้าไม่คุณก็คนรักนะ ต่างคนต่างอาจจะเบื่อกันก็ได้ในช่วงนี้ แล้วก็จะมีแต่การรอคอยนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้ หรือว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน มีการรอคอยคนรักของคุณก็ได้ รอแล้วรออีกนะคะ หรือคุณกำลังกังวลว่าคนรักของคุณอาจจะมีใครอื่นที่นอกเหนือจากคุณก็ได้นะ ในช่วงนี้คุณถึงเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ นั่งกุมขมับอยู่ แต่เนี้ยมาดูซิว่าคนรักของคุณเขาเป็นเช่นไร เขายังรักคุณอยู่ไหม ทำไมคุณถึงกังวลใจหรือไม่ก็ตีตนไปก่อนไข้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะรักเขามากมายนะ เพราะว่าได้ไพ่เดอะซันน่ะ ทุ่มเททั้งกายและก็ใจ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันมีความเจ็บปวดหรือว่ามีความผิดหวัง หรือไม่ก็มีการรอคอยเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่นี้มาดูซิว่าคนรักของคุณเขาเป็นอย่างไรในช่วงนี้นะคะ ความรัก ไพ่ของคนรักของคุณได้1ดาบ 9ถ้วย 8ถ้วย จัดเมนต์ แล้วก็4ถ้วยนะคะ แสดงว่าต่างคนต่างเบื่อหน่ายกันจริงๆนะ คุณอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจเขาก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะทำอะไรไม่ถูกอกถูกใจคุณก็ได้ ต่างคนต่างก็เลยเบื่อหน่ายกัน หรือไม่ก็มีความรำคาญใจเกิดขึ้น เพราะว่าได้4ถ้วย คุณก็ได้4ถ้วยนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ แสดงว่าจะต้องมีอะไรหรือว่ามีปัญหาอะไรนะคะ ที่ไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น แล้วก็มี9ถ้วยเกิดขึ้นน่ะ ถ้าไม่คุณก็คนรัก มองว่าอาจจะมีลักซ้อน มีอะไรปิดบังคุณอยู่ก็ได้ หรือว่ามีเรื่องลับลมคมในไม่เปิดเผย หรือว่าอยู่ๆคนรักของคุณอาจจะหันหลังให้ต้องการ move on นะคะ คุณก็เลยทุกข์ใจนะ ได้แต่หม่นหมองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งดาบ แสดงว่ามีอุปสรรคปัญหาเข้ามาเยอะนะ ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็คนรัก คนรักของคุณน่ะ เขาเป็นคนที่หัวแข็งโป๊กเลยนะคะ ไม่ยอมลงให้คุณ แล้วก็ไม่ยอมใครง่ายๆนะคะ แล้วก็เอาแต่ใจตัวเองนะคะ บอกได้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีทิฐิมีอีโก้นะ แล้วก็ไม่ยอมคุณนะคะ เขาต้องการเอาชนะคุณมากกว่านะคะ และมองว่าเป็นคนรักของคุณหันหลังให้คุณมากกว่า ได้8ถ้วย แสดงว่าเขาต้องการ move on ก้าวไปข้างหน้ามากกว่านะคะ หรือไม่เขาอาจจะมีอะไรปิดบังคุณอยู่ก็ได้ คุณอาจจะรับรู้ ก็เลยทำให้คุณทุกข์ใจกังวลใจได้แต่รอเขานะคะ จัดเม้นมองว่าเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษนะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จัดเม้นขึ้นน่ะ ลักษณะเหมือนกับว่าเกี่ยวกับเทวดาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ ที่เขารอคอยบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่คุณไม่ได้ทำให้เขาอ่ะ ก็เลยทำให้กลายเป็นว่ามีปัญหาความรักแล้วก็ไม่ราบรื่นนะคะ มีอุปสรรคเกิดขึ้น มองว่าความรักระหว่างคุณแล้วก็เขานะ อาจจะมีเรื่องอะไรปิดบังหรือไม่ก็มีรักซ้อนเข้ามานะคะ และคุณ ได้ High Priestess น่ะ แสดงว่าคุณน่ะไม่ค่อยสมหวังเกี่ยวกับความรักเท่าไหร่มีกรรมเกี่ยวกับความรักนะคะ ความรักมีทีไรก็เป็นอุปสรรคแล้วก็มีปัญหาตลอดนะ บางคน อาจจะมีความรักเหมือนจะดีนะคะแต่ก็เหมือนกับว่าถ้าดีทีเหลวอะ ต้นร้ายไปดีนะคะ บางคนก็ต้นร้ายไปดีบางคนก็ถ้าดีทีเหลวนะแล้วแต่คนนะคะแต่อันนี้มาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักจะไปต่อกันได้ไหมจะเป็นไปในทิศทางใดนะคะ จะมีโอกาสกลับมา return กันไหมสำหรับบางคนที่อยู่ห่างไกลกันหรือว่าหันหลังให้กันหรือว่ามีปัญหากันนะคะ แนวโน้มความรักของคุณและเขาคนนั้นได้ไพ่ The Fool Devil Temperance 5ถ้วยแล้วก็ Chariot นะ มองว่าเกี่ยวกับคนทางไกลหรือไม่ก็อยู่ห่างไกลกันนะคะ แล้วก็เป็นคนชาวราศีมังกร พฤษภกัน แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ บางคนอาจจะคบหาดูใจกับคน ธาตุลม แล้วก็คนชาวธาตุดินนะคะแล้วก็คนต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติหรือว่าคนห่างไกลกันก็ได้ ก็เลยกลายเป็นว่าอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็ได้มีรักซ้อนซ่อนเงื่อนนะคะเพราะว่าได้เดวิลแล้วก็9ถ้วยในตำแหน่งคนรักของคุณน่ะ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ได้เดวิลอ่ะ แสดงว่าจะต้องมีอะไรเกิดขึ้น และคุณอาจจะรับรู้หรือว่าจับได้ก็ได้นะคะ ก็เลยสร้างความเสียใจให้กับคุณ มองว่าความรักระหว่างคุณและเขา อาจจะมีการจบเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะ อาจจะต้องมีการคุยกันแล้วก็เคลียร์กันยาว หรือไม่ก็ต้องมีการตัดสินใจร่วมกันนะ บางคนอาจจะเคยอกหักผิดหวังมาจากอดีตนะคะเพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าในหลายคนอาจจะจมปักเกี่ยวกับอดีตเคยผิดหวังมาแล้วนะคะ และในปัจจุบันก็อาจจะเป็นเหมือนเดิมนะ แล้วก็ Temperance ลักษณะเหมือนกับว่า คนรักกับคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันหรือไม่ก็ไปไปมามานะคะ อาจจะไปไปมามาก็ได้แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กันก็เลยกลายเป็นความห่างเหินหมางเมินกันไปหรือไม่ก็เอาใจออกห่างนะคะ ได้ไพ่ Chariot แล้วก็ Temperance น่ะ ถามว่าจะกลับมาคืนดีกันไหมมันก็มีโอกาสนะแต่ในช่วงนี้ ยังต้องปล่อยไปก่อนนะคะยังต้องรอไปก่อนนะ แต่อนาคตวันข้างหน้าก็ยังถือว่ายังมีโอกาสเพราะว่าได้ไพ่ Chariot แล้วก็ Temperance น่ะในช่วงนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะแตกกันไปนะก็ยังไปไปมามาหาสู่กันอยู่นะคะ ยังวนเวียนไปอยู่แต่อาจจะมีอะไรที่ไม่ชัดเจนต่อกันก็ได้ หรือว่าถ้าเขากลับมาหาคุณจริงๆแต่บอกได้เลยว่าเขาก็ยังไม่มีความชัดเจนให้กับคุณและเขาก็ยังไม่เคลียร์ตัวเองนะคะ ถ้าเขากลับมาเขาก็ยังไม่สามารถเคลียร์ตัวเองให้ชัดเจนสำหรับคุณได้ ยังไงก็ต้องรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าภาพไพ่มองว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ยังต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ แต่นี้มาดูซิว่าใจเขาใจเราเป็นเช่นไร ความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักแล้วก็ความคิดความรู้สึกของคนรักที่มีต่อคุณนะคะ ว่ายังรักกันดีอยู่ไหม หรือว่าคิดยังไงในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ยังไม่กลับมานะต้องรอไปก่อน หรือไม่ก็ไปไปมามานะคะแต่สถานะยังไม่ชัดเจน ความคิดความรู้สึกของคุณที่มีต่อคนรักนะคะ ว่าคิดยังไง รู้สึกยังไงในช่วงนี้นะคะได้3เหรียญนะ ได้ไพ่พระนะคะ พระราชินีถือไม้เท้านะมองว่าให้คุณทำใจนะคะ 50-50 นะ ยังไงถ้าคุณรักเขามากมายแค่ไหนยังไงก็อย่าเพิ่งรักเขาหมดใจนะคะ ขอให้ 50-50% นะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่า ไพ่พระเกิดขึ้นน่ะให้คุณปลงปล่อยวางทำใจยอมรับกับปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่ามีคน3คนเกี่ยวข้องในความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นขอให้คุณทำงานเก็บเงินจะดีกว่านะคะ แล้วก็ขอให้รักตัวเองมากๆเพราะว่าความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ มองว่าคุณน่ะเสียความรู้สึกกับคนรักนะ ต่อให้คุณรักเขาแค่ไหนแต่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะคนที่แก้ปัญหาก็คือคุณนะคะ ส่วนใหญ่คนรักของคุณจะสร้างปัญหาให้คุณแก้เพียงฝ่ายเดียวนะคะเพราะว่ามีคน3คนลักษณะเหมือนกับว่าคุณเป็นคนที่แก้ไขเพียงฝ่ายเดียวอ่ะเห็นไหม แล้วก็มีไพ่พระเกิดขึ้นน่ะ ให้คุณทำใจปลงยอมรับ กับปัญหาที่เกิดขึ้น หรือไม่ก็ปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางไปนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกคุณอาจจะติดสินบนเอาไว้ก็ได้นะไม่ได้ไปแก้นะคะคุณก็เลยต้องยอมแพ้แก่โชคชะตาความรักก็เลยมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะคะ มองว่าคุณน่ะรักเขานะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าเขามักจะสร้างปัญหาให้คุณมากกว่านะคะคุณก็เลยเหมือนกับว่าอ่อนเพลียจิตใจนะคะ ไม่อยากจะไปต่อแล้วแต่นี้มาดูซิว่า คนรักของคุณความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นเช่นไร ดูซิเขายังรักคุณอยู่ไหมเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ได้ Emperor นะคะ แล้วก็อัศวินถือดาบ แล้วก็ Magician มองว่าเขาค่อนข้างเจ้าเล่ห์นะ เจ้าเล่ห์เพทุบายนะคะ และอย่างหนึ่งเขาก็มีลักษณะเป็นผู้นำมีอำนาจ เป็นคนมีอีโก้ มีทิฐินะคะ แล้วก็ไม่ยอมลงให้คุณน่ะ เขาต้องการเอาชนะคุณนะ และเขาก็ไม่ง้อคุณด้วยนะคะ ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขามองว่าเขาอะรำคาญคุณ แล้วก็เบื่อหน่ายคุณนะคะ แล้วก็พยายามที่จะตีตัวออกห่างคุณ แต่ที่ผ่านมาเขาอาจจะพูดให้ดูดี ให้คุณเชื่อหลงไว้ใจ แต่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บนะคะ เพราะว่าไพ่ Magician เนี่ยเขาเป็นคนที่พูดดูดีมีเสน่ห์นะ เป็นคนที่น่าหลงไหลนะคะ แต่ลักษณะเหมือนกับว่าคล้ายๆคนมีเล่ห์เหลี่ยมอะไว้ใจไม่ได้ ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณน่ะ เหมือนกับว่า เขาเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจสูงนะคะ เขาไม่ยอมให้คุณแล้วก็ไม่ง้อคุณด้วย และเขาต้องการปล่อยคุณไปนะ และเขาต้องการเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะ มองว่าเขารักอิสระไม่ชอบความผูกพันนะ เขาต้องการ move on แล้วก็ต้องการเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนที่เขาถูกใจมากกว่าคุณนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าต่างคนต่างอาจจะเบื่อหน่ายกันในช่วงนี้นะ แต่ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกของคนสองคนมากกว่านะ แต่เนี้ยมาดูซิว่า คนโสดล่ะ คนโสดจะมีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ถูกใจไหมในช่วงนี้นะคะ คนโสดมีโอกาสไหม3ดาบขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ Temperance นะคะ 10เหรียญนะ มองว่าคนโสด ให้ระวังคนที่มีครอบครัว มีคู่ มีเจ้าของแล้วเข้ามานะคะ แล้วก็อาจจะทำให้คุณเสียใจอ่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะ คนโสดรักใครก็เป็นปัญหา รักซ้อนรักสามเศร้าทุกทีนะคะ อาจจะมีปัญหาตามมาในภายหลังนะ ให้ระวังด้วย หรือไม่ก็อาจจะเป็นคนทางไกลไปไปมามานะ โดยที่คุณอาจจะไม่รู้เลยว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ในช่วงนี้ขอให้คุณเก็บเงินเก็บทอง สร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะไปก่อน หรือไม่ก็อยู่กับครอบครัวไปก่อนนะคะ รักตัวเองให้มากๆนะสำหรับคนโสดนะคะ ต่อให้มีคนเข้ามาก็ยังไม่ใช่ยังไม่ถูกใจ และอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของ หรือไม่ก็อาจจะเป็นมือที่3โดยไม่รู้ตัวนะคะ เพราะว่าคนที่เข้ามาเป็นลักษณะเดวิลอ่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็เดอะฟูอ่ะ รักสนุกแต่ไม่ชอบความผูกพัน แล้วก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นปัญหาในภายหลัง ยังไงก็รอดูๆไปก่อนนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนในทุกสถานะเลยนะคะ ไม่ว่าจะออกมายังไงก็อย่าเพิ่งคิดมากไปนะ เพราะว่าเป็นไกด์ไลน์และก็แนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้มาดูซิประตูทางออกของคุณมีไหมในช่วงนี้ถ้ามีปัญหาอะไรนะคะ ประตูทางออกขอไพ่แนะนำนะ ขอให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น หรือว่า มีอะไรต้องการแนะนำก็ขอให้บอกนะคะ ขอให้มีทางออกที่ดีนะคะ ได้5ถ้วยนะคะ 5เหรียญ แล้วก็10ดาบมองว่าประตูทางออกก็ยังไม่มีเลยนะ แสดงว่าในช่วงนี้มีปัญหาเยอะเลยนะคะ แม่หมอก็อธิบายให้ดูนะ เนี่ย5ถ้วยอะถ้าความหมายไพ่โดยทั่วไปก็อาจจะเป็นคนที่อกหักผิดหวังเกี่ยวกับอดีต ไพ่เป็นเนี่ยลักษณะเหมือนกับว่าไฟไหม้ด้านล่างอะหาทางออกไม่ได้ อาจจะขอให้ใครช่วยเหลือนะคะ มองว่า ประตูทางออกยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะ บางคนก็ยังตัดใจจากคนรักเก่าไม่ได้ แล้วก็ไพ่ใบเนี้ยเห็นไหมคุณนั่งรอหมออะ ทั้งๆคุณก็ป่วยอะ แล้วประตูก็ไม่เปิดออกนะคะ เหมือนกับว่าคุณน่ะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจไม่รู้จะทำยังไงแต่คุณก็ไม่ลุกไปที่อื่นนะคุณก็นั่งรออยู่แบบนั้นนะคะ ดังนั้นถ้าประตูยังไม่เปิดออกคุณก็ควรที่จะลุกไปหรือไม่ก็ move on ก้าวไปข้างหน้าจะดีกว่า หรือไม่ก็ เปิดหูเปิดตาเปิดใจนะคะหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองดีกว่าดีกว่าจะจมปักอยู่กับที่นะคะ นี่คือไพ่แนะนำแล้วก็ไพ่ใบเนี้ย บางคนให้ระวังเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะอาจจะต้องไปหาหมอหรือไม่ก็เจ็บไข้ได้ป่วยล้ม หมอนนอนเสื่อนอนโรงพยาบาลได้นะคะระวังเรื่องสุขภาพ แล้วก็ความเสียใจเกี่ยวกับความรักเกิดขึ้นนะคะ10ดาบ มองว่าคุณต้องรักษาแผลใจตัวเองก่อนนะคะ ในช่วงนี้ขอให้อยู่นิ่งๆเงียบๆไปก่อนจะดีกว่านะคะ ขอให้เข้าวัดปฏิบัติธรรมหมั่นทำบุญทำกุศลเยอะๆนะ ลักษณะเหมือนกับว่าความรักของคุณดวงตกนะคะในหลายคนนะ ยังไม่มีประตูทางออกที่ดีเลยนะคะ แต่อันนี้มาดูซิไพ่แนะนำข้อควรระวัง จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมหรือว่าจะมีอะไรดีๆพอให้ชื่นอกชื่นใจบ้างหรือเปล่าลองดูซิ จะมีอะไรที่แนะนำข้อควรระวัง หรือว่าจะมีคำเตือนอะไรอีกนะคะ ได้ผู้หญิงอุ้มเด็กนะคะ แล้วก็ ลักษณะเหมือนกับว่าเครียดครุ่นคิด ไพ่เกี่ยวกับการ return นะคะ อันนี้มาดูซิพอจะมีความหวังบ้างริบหรี่ริบหรี่นะคะ แล้วขณะหลายๆคนน่ะเหมือนกับว่าคุณน่ะเครียดคิดมากเกี่ยวกับความรักมากๆเลยนะคะ เป็นคนจริงจังคาดหวังเกี่ยวกับความรักไว้สูงนะคะ ค่อนข้างเครียดวันๆหนึ่งไม่ต้องคิดอะไรนะคิดเกี่ยวกับความรักอย่างเดียวนะคะ แก้ปัญหาไม่ตก แล้วก็ไพ่ไปเนี้ยไม่มีใครดีไปกว่าคนภายในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะ ยังไงเขาก็รักเราด้วยใจที่บริสุทธิ์นะคะ ยังไงขอให้ดูแลพ่อแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ภายในบ้านหรือไม่ก็อยู่กับคนที่เขารักเราดีกว่านะคะ และได้ไพ่ return นะบางคนมีโอกาสคนรักเก่าจะกลับมานะคะ ยังถือว่ายังมีโอกาสที่ดีนะ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับการ return นะอาจจะมีการติดต่อกลับมาก็ได้นะ บางครั้งการรอคอยของคุณอาจจะสมหวังนะคะ มีโอกาสสมหวังนะ คนรักอยู่ดีๆอาจจะติดต่อมาว่าขอกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม ขอโอกาสหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังถือว่าได้ไพ่ที่ยังดีมีโอกาสดีนะ จะมีการ return นะคะ อยู่ดีๆคนรักของคุณอาจจะติดต่อกลับมานะคะ มาง้อขอคืนดีคุณก็ได้นะคะ ยังไงก็ยังมีโอกาสสมหวังอยู่นะ การรอคอยของคุณประสบความสำเร็จนะคะ ในท้ายที่สุดนะคะ ขอให้คุณอดทนอดกลั้นไปก่อนนะในช่วงนี้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลย ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ